ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านอยู่กับเราร้อยหลายเช่นเคยครับ วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับมีให้กัน สาม คู่ครับเป็นทางด้านของรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับสามคู่นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับก็มี สาม คู่แล้ววันนี้มี สาม คู่นะครับ ประกอบไปด้วยครับคู่แรกก็เป็นทางด้านของคาราบักนะครับทีมจากอาเซอร์ไบจานนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของวิคตอเรียพาวเซนนะครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของดินาโมเคียฟนะครับกับเบนฟิก้าคู่นี้มันแน่นอนนะครับคู่ที่สองนะครับ ทีมใหญ่เจอทีมใหญ่นะครับคู่ที่สามครับเป็นมัคคาบี้ไฮฟานะครับปีนี้ลุ้นเข้าไปเตะ รอบแบ่งกลุ่มนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟอร์มดีนะครับเจอกับเซเวนาสเวดานะครับ สามคู่วันนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับก็ไปดูกันทางด้านของเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนครับคู่แรกครับราคาที่เปิดมานั้นเป็นทางด้านของคาราบักเจ้าบ้านนะครับเปิดราคามาเป็นราคาเสมอนะครับกับวิคตอเรียพาวเซนนะครับเรียกกันว่า ชื่อชั้นเนี่ยเป็นทางด้านของพาวเซนครับที่ดีกว่านะครับแต่วันนี้ราคาเนี่ยอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับ อยู่แค่ราคาเสมอเท่านั้นครับคู่สองครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้านะครับชื่อชั้นที่เหนือกว่านะครับฟอร์มที่เหนือกว่าต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับราคาเปิดมาแบบนี้สำหรับเอเชียนแฮนดิแคปกับดินาโมเคียฟเจ้าบ้านนะครับคู่สุดท้ายครับ เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับจากอิสราเอลนะครับที่ฟอร์มดีเหลือเกินครับมัคคาบี้ไฮฟาครับเปิดราคาที่ราคาเสมอกับเซเวนาสเวดานะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันทางด้านของบทวิเคราะห์กันต่อครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกครับ ที่คาราบักนะครับวันนี้ไปที่อาเซอร์ไบจานกันเลยครับ คาราบักเปิดบ้านรับการเยือนของวิคตอเรียพาวเซนครับห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับคู่แรกมาเร็วนะครับวันนี้ ที่อาเซอร์ไบจานนะครับคาราบัก อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาท้องฟ้าสดใสเลยนะครับวันนี้นะครับค่อนข้างจะอบอุ่นนิดนึงนะครับสำหรับทางด้านของยุโรปวันนี้คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่สองประตูต่อสองนะครับการเดินทางก็เป็นทางด้านของจากพาวเซนครับเช็คนะครับ เดินทางมาที่สนามเนี่ย สามพันหนึ่ง สามพัน กับอีกสิบสองกิโลเมตรนะครับ ค่อนข้างไกลนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนครับ เตะในลีกนะครับชนะมา สองศูนย์ นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ชนะทางด้านของเฟอร์เรนวารอสมาได้นะครับ สามหนึ่ง ในนัดที่สองครับนัดแรกเสมอกันในบ้านของคาราบักเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานในลีกก็ค่อนข้างดีครับ ทางด้านของคาราบักนะครับ ผลงานและฟอร์มเนี่ยดีต่อเนื่องทางด้านของวิคตอเรียพาวเซนครับหกนัดหลังเนี่ย ยังไม่แพ้ใครนะครับเสมอแค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือยิงได้ทุกนัดนะครับ วิคตอเรียพาวเซนก็เป็นอีกทีมหนึ่งปีนี้หมายมั่นปั้นมือที่จะเข้ารอบไปยังรอบแบ่งกลุ่มนะครับล่าสุดก็ชนะในลีกมาครับเป็นทีมเยือนนะครับไปชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นครับล้มเชอริฟติรัสโปมาได้นะครับสองประตูต่อหนึ่ง เกมแรกที่เจอกันก็ชนะ สองหนึ่ง นะครับในบ้านของเชอริฟ ในลีกเนี่ย ก็เก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องครับทางด้านของวิกตอเรียพาวเซนนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผ่านทางด้านของ เอช เจ เค เฮลซิงกิมาได้นะครับผ่าน เชอริฟติลัสโพลมาได้นะครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่ปีที่แล้วนะครับเชอริฟเนี่ยฟอร์มเซอร์ไพรส์มากนะครับ เจอกับมาดริดเนี่ยยังจำติดตาเลยนะครับปีนี้โดนวิกตอเรียล้มไปแล้วเรียบร้อยนะครับทางด้านของคาราบักครับ ในทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยผ่าน เอฟ ซี ซูริกมาได้นะครับแล้วก็ทางด้านของเฟเรนวารอสนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับทางด้านของคาราบักวันนี้มาเจอกันในรอบนี้นะครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนนะครับ ในบ้านของคาราบักครับยังไม่แพ้ใครมาสี่นัดเกมเยือนวิกตอเรียพาวเซนก็ยังไม่แพ้ใครมาสี่นัดนะครับเสมอกันคนละหนึ่งนัดยิงได้กันทุกนัดนะครับคู่นี้มีสกอร์แน่นอนครับ สำหรับสกอร์สูงต่ำนะครับสกอร์สูงเนี่ยหมายมั่นปั้นมือไว้ที่สองลูกครึ่งควบสามลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ น่าจะผ่านได้คะแนนความยากง่ายครับทางด้านของเจ้าบ้านอยู่ที่ห้าคะแนนวิกตอเรียพาวเซนก็ห้าคะแนนเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ นักเตะนะครับความฟิตความพร้อมวันนี้ลงสนามได้เต็มเกมเต็มทีมกันอีกสอง สองทีมนะครับทั้งคู่นะครับ เรียกกันได้ว่า หนามยอกหนามบ่งครับคู่นี้นะครับ คล้ายๆกันนะครับฟอร์มคล้ายๆกันแล้วก็ทางด้านของเช็ค รีพับลิกในลีกของเขาเนี่ยวิกตอเรียพาวเซนก็จะเป็นลีกที่เหนือกว่าอาเซอร์ไบจานเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สูสีครับแต่ทางด้านของคาราบักเนี่ยในบ้านแล้วก็เป็นทีมที่ผูกขาดอยู่ในอาเซอร์ไบจานในลีกนะครับ ค่อนข้างจะผูกขาดนะครับชนะได้ยาวๆแล้วก็คว้าแชมป์ได้ ต่อเนื่องครับหลายปีที่ผ่านมานี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็เป็นทางด้านของคาราบักต่อแค่เสมอเท่านั้น สำหรับชื่อชั้นนั้นวิกตอเรียพาวเซนครับชื่อชั้นดีกว่าแน่นอนแล้วก็ผ่านของแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะครับนัดนี้ต้องมีแต้มนะครับหรือต้องเสมอกันไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปเตะกันนัดที่สองในบ้านของวิกตอเรียพาวเซนนะครับ คู่นี้ครับเหล่าร้อยเหล่ามองว่าครับทีมเยือนมีโอกาสมากกว่าแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่วิกตอเรียพาวเซนครับราคาเสมอหรือราคาปอปอครับผมในคู่แรกของเราเปิดหัวรายการกันแบบนี้ครับ ไปตอนที่คู่ที่สองครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยสำหรับคู่นี้เลยครับ ดินาโมเคียฟครับเปิดบ้านรับการเยือนของเบนฟิก้านะครับทีมแกร่งจากโปรตุเกสนะครับตีสองตรงขยับเลื่อนเตะไปไกลหน่อยครับสำหรับคู่นี้ตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับที่บ้านของดินาโมเคียฟยูเครนเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องของการสู้รบอยู่นะครับก็ต้องดูครับว่าจะเตะที่เคียฟหรือจะเตะสนามกลางหรือไม่นะครับก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนเตะก็จะมีชี้แจงอยู่นะครับ คู่นี้ครับสภาพอากาศนะครับอุณหภูมิยี่สิบสององศาครับเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าครับเจอกันมาเนี่ยสี่ครั้งครับปีที่แล้วเจอกันในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เจอกันมา สี่ ครั้งปีที่แล้วเจอมา สอง ครั้งเป็นทางด้านของเบนฟิก้าชนะได้ในบ้าน สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเสมอกัน ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ปี สองพันสิบหก เป็นเบนฟิก้าชนะได้ทั้งไปและกลับครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับการเดินทางวันนี้จากลิสบอนโปรตุเกสมาที่เคียฟยูเครนนะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ก็ต้องไปดูครับว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของเบนฟิก้าจะเดินทางไปถึงเคียฟยังไงนะครับ เพราะว่าต้องฝ่าฟัน ดงกระสุนสักหน่อยนะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านก่อนครับสำหรับสถิติที่ผ่านมานะครับผลงานที่ผ่านมาเพิ่งแพ้ให้กับสตวมการ์ดมานะครับในการไปเยือนของดินาโมเคียฟในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพราะบอลในลีกของ ยูเครนครับยังไม่เปิดนะครับก่อนหน้านั้นชนะสตวมการ์ดได้นะครับในบ้านของตัวเอง หนึ่งศูนย์ ครับเสมอกับเฟเนบาเช่ครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับเฟเนบาเช่ก่อนหน้านั้น ศูนย์ศูนย์ นะครับใน ลีกของตัวเองเนี่ยเสมอกับโซยาลูแฮงครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับเบนฟิก้านี่แหละครับ สองศูนย์ ในปีที่แล้วนะครับปีนี้วนมาเจอกันทีหนึ่งก่อนที่จะไป เตะรอบคัดเลือกนะครับ สำหรับเบนฟิก้าครับผลงานครับห้านัดหลังชนะรวดนะครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นก็คือแพ้ให้กับปอร์โต้ครับในลีกของตัวเองนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ล่าสุดชนะทางด้านของ คาซาเพียมานะครับในลีกของตัวเองครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นผ่านมิจิแลนด์มานะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือก สามหนึ่ง ชนะอาโลคาในลีกของตัวเอง สี่ศูนย์ ครับชนะมิจิแลนด์ในบ้านนะครับ สี่หนึ่ง ชนะปากอสเฟเรล่าในลีกของตัวเองครับสองประตูต่อศูนย์ผลงานไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีความต่อเนื่องมากกว่าครับทางด้านของดินาโมเคียฟเตะตามประจำสัปดาห์แบบนี้แหละครับกลางสัปดาห์แบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับก็เป็นนัดละสัปดาห์เท่านั้นเองนะครับสำหรับความต่อเนื่องเนี่ยก็ยังสู้เบนฟิก้าไม่ได้นะครับเพราะว่าลีกทางด้านของโปรตุเกสก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของดินาโมเคียฟครับสำหรับผลงานในบ้านสามนัดหลังก็ไม่แพ้ใครนะครับชนะสตอมการ์ดมาได้ด้วยนะครับเสมอเฟเนบาเช่เสมอซอยาลูแห่งนะครับของแข็งก็จะมีทางด้านของเฟเนบาเช่นะครับที่ดินาโมเคียฟผ่านมาได้นะครับสำหรับกำลังใจของผู้เล่นเนี่ยทางด้านของเคียฟเนี่ยเหมือนจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับช่วงนี้ฮึกเหิมเป็นพิเศษนะครับทางด้านของเบนฟิก้าครับนับเฉพาะเกมเยือนนะครับยิงได้ทุกนัดนะครับชนะกาซาเพียมานะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะมิจิแลนด์มา สามหนึ่ง ชนะปากอสเฟไรร่ามา สองศูนย์ นะครับ ก็เสียแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับสามนัดหลังที่ผ่านมาสำหรับเกมเยือนของเบนฟิก้าคู่นี้ครับหมายมั่นปั้นมือสกอร์สูงไว้เหมือนกันที่ สองจุดห้า ลูกนะครับ หนึ่งจุดห้า ผ่านทั้งคู่ สองจุดห้า นี่ก็ ทางด้านเจ้าบ้านไม่ผ่านนะครับแต่ทีมเยือนผ่านก็หวังว่านัดนี้ทางด้านของเบนฟิก้ากับดินาโมเคียฟน่าจะทำสกอร์กันเกิน สองถึงสาม ลูกนะครับสกอร์สามลูกน่าจะเกินนะครับ คะแนนความยากง่ายครับทางด้านของเจ้าบ้านดินาโมเคียฟอยู่ที่ห้าคะแนนเบนฟิก้าก็อยู่ที่ห้าคะแนนครับนัดหน้าเราเจออย่างเดียวเลยครับทางด้านของดินาโมเคียฟต้องไปเยือนเบนฟิก้าเบนฟิก้ายังมี นัดที่ต้องไปเตะในลีกของตัวเองก่อนนะครับที่กลับก่อนที่จะ กลับมาเจอทางด้านของดินาโมเคียฟอีกทีหนึ่งก็คือเจอกับปากอสเฟเรรานะครับในลีกของตัวเองในบ้านนะครับนัดหน้ากลับไปอยู่ในบ้านถ้านัดนี้ชิงความได้เปรียบก่อนนะครับชนะได้ก่อนก็ถือว่าได้เปรียบกับนัดหน้าก็จะเป็นงานสบายหน่อยก่อนที่จะไปทำคะแนนในลีกของตัวเองกันต่อนะครับผู้เล่นของทั้งคู่ครับอยู่กันครบเช่นกันนะครับ ทางด้านของ เบนฟิก้าครับมีเซอร์จิรามอสนะครับเฟอร์นันเดสนะครับที่ทำเกมได้อย่างดุดันนะครับช่วงนี้นะครับโอ้โห แล้วก็มีทางด้านของโอตาเมนดี้ครับที่เป็นกองหลังฝากความหวังไว้ได้ครับฝากผีฝากไข้ไว้ได้นะครับ คู่นี้ครับเป็นทางด้านของเบนฟิก้านะครับต่อมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับทีมเยือนต่อแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเพราะฉะนั้นคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับ น่าจะเป็นทีมเยือนที่เก็บชัยชนะเอาไว้ได้ครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มไปได้นะครับในนัดแรกเลยนะครับ เพราะว่าฟอร์มดุเหลือเกินครับทางด้านของเบนฟิก้า เพราะฉะนั้นไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นนะครับแม้ถึงว่าสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ตามนะครับแต่เหลาร้อยหลามองไว้ว่าครับ ทางด้านของเบนฟิก้าน่าเก็บชัยชนะไว้ในนัดแรกไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ต่อที่เบนฟิก้าครับครึ่งลูกครับในคู่ที่สองของเราครับผม ไปปิดท้ายกันที่คู่ที่สามครับข้ามไปที่อิสราเอลนะครับมัคคาบี้ไฮฟาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เซเวนาสเวดานะครับตีสองตรงเช่นเดียวกันนะครับ ที่แซมมี่ออฟเฟอร์สเตเดียมครับอุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับการเดินทางก็จากเบลเกรดนะครับเซอร์เบียมาที่ไฮฟาอิสราเอลนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรครับ ผลงานของทั้งคู่ครับหกนัดหลังที่ผ่านมาทางด้านเจ้าบ้านนะครับเพิ่งไปเยือนทางด้านของอัปลอนลิมาซอลมานะครับแล้วก็แพ้มาในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะได้นะครับ สี่ศูนย์ ก็เลยเข้ารอบมาเจอกับสเวด้านะครับ ชนะในบ้านของตัวเองเนี่ยชนะอัปลอนลิมาซอลมา สี่ศูนย์ เลยนะครับก่อนหน้านั้นนะครับผ่านโอลิมปิกอสมาได้ด้วยนะครับสำหรับมัคคาบี้ไฮฟา ผลงานการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับแล้วก็เกมรุกเกมสวนกลับโดยเฉพาะเกมสวนกลับของมัคคาบี้ไฮฟานี่สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับ ก่อนหน้านั้นนะครับก็เสมอกับโอลิมปิกอสในบ้านครับ หนึ่งหนึ่ง ที่ผ่านโอลิมปิกอสมาได้ก็ สวนอย่างเดียวครับชนะมาได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแต่นัดล่าสุดในพลาดท่าแพ้ทางด้านของอัปลอนลิมาซอลไปนะครับโดนบุกอย่างหนักแล้วก็มียุบมีย้วยนะครับทางด้านของเซเวนาสเวดาบ้างครับ เพิ่งชนะทางด้านของ วอสโดวักมานะครับ สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนพิวนิกครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะมาได้ สองศูนย์ เปิดบ้านชนะพิวนิกไปถึง ห้าศูนย์ ครับ ที่เหลือเนี่ยในลีกเนี่ยชนะ หกศูนย์ นะครับชนะ สองหนึ่ง แล้วก็ชนะ ห้าศูนย์ นะครับ เสียแค่หนึ่งลูกเท่านั้นนะครับทางด้านของเซเวนาสเวดา ผลงานยอดเยี่ยมมากครับกองหลังนะครับ ลีกเซอร์เบียส่งเข้าประกวดครับสำหรับเซเวนาสเวด้านะครับ โดดเด่นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับทางด้านของทีมเยือน ผลงานในบ้านของมัคคาบี้ไฮฟาครับสามนัดหลังไม่แพ้ใครนะครับชนะอัพลอนลิมาซอล สี่ศูนย์ เสมอโอลิมปิกอส หนึ่งหนึ่ง เสมอกับฮับเอลเบียชาวามานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของเซเวนาสเวด้านะครับ เสียแค่ลูกเดียวนะครับสำหรับเกมเยือนสองนัดยิงได้ถึงสี่ลูกนะครับ ไปเยือนพิวนิกชนะได้ สองศูนย์ ครับแล้วก็ในลีกชนะมาสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับน่าสนใจสกอร์สูงเช่นกันนะครับ ทางด้านของ หนึ่งจุดห้า ผ่านทั้งคู่ สองจุดห้า นะครับผ่านทั้งคู่นะครับอยู่ที่สามลูกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้สามลูกควบสามลูกครึ่งครับ ในสกอร์สูงของเรานะครับ คู่นี้คะแนนความยากง่ายนะครับอยู่ที่ห้าคะแนนเท่ากันนะครับทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาก็ห้านะครับเจ้าบ้านทางด้านของทีมเยือนก็ห้านะครับแต่ทางด้านของเซเวนาสเวด้าเนี่ยผมมองไว้ว่ามีดีเหนือกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่ในบ้านของมัคคาบี้ไฮฟาเนี่ยเกมสวนกลับเนี่ยโอ้โหเรียกกันได้ว่าหมัดหนักเลยครับถึงกับน็อกทีเดียวนะครับ โอลิมเปียกอสก็น็อกมาแล้วนะครับทางด้านของมัคคาบี้ไฮฟาปีนี้หมายมั่นปั้นมือไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คู่นี้เป็นทางด้านของเจ้าบ้านมัคคาบี้ไฮฟานะครับต่อมาที่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับ เซเวนาสเวด้าครับเล่นเร้าใจมากนะครับสำหรับเกมบุก ก็ต้องมาดูครับว่าใครครองบอลแล้วก็บอลกระดอนไปฝั่งไหนสื่อต่างประเทศให้เสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเหล่าร้อยหลามองว่าเซเวนาสเวด้านะครับมีโอกาสที่จะชนะแล้วก็เก็บ ชัยชนะในนัดแรกไปก่อนได้ก่อนที่จะไปเจอกันในบ้านของเซเวนานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เซเวนาสเวสด้าครับ ในราคาเสมอหรือราคาปอปอครับผม ครบจบทั้งสามคู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเริ่มกันตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งเลยนะครับคู่แรกทบทวนอีกทีครับสามคู่ที่ให้ไว้เป็นทางด้านของรองที่วิกตอเรียเพลเซนในคู่แรกครับห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีกับคาราบักนะครับรองวิกตอเรียเพลเซนเสมอหรือราคาปอปอครับคู่สองต่อที่เบนฟิก้าครับน่าจะเหนือกว่าแล้วก็เก็บชัยชนะไว้ได้นะครับในนัดแรกชิงความได้เปรียบไปก่อนนะครับ ต่อที่เบนฟิก้าในคู่ที่สองครับคู่สุดท้ายครับรองที่เซเวนาเซเวสดานะครับ ราคาเสมอหรือราคาปอปอครับกินหูแหว่งก็ได้ครับสำหรับคู่นี้นะครับน่าจบที่เสมอหรือชัยชนะเป็นของทีมเยือนครับครบจบทั้งสามคู่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับช่องทางของ YouTube Channel ของเรานะครับเหลาร้อยหลาแล้วก็ทักทายกันมาได้ครับท่านจะได้ รับข้อมูลที่เด็ดนะครับทุกวันส่งตรงถึงมือถือท่านนะครับแอดไลน์กันเข้ามาได้ใน ไลน์แอดของเราครับ เหลาร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ